สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
มือสองทรงสวยราคาประหยัดนะคะ ห้องโดยสารกว้างๆค่ะ คันนี้เป็นรถกระบะ 4 ประตู จัดทรงลงแม็กมาหล่อๆด้วยนะคะ แบบพร้อมขับพร้อมใช้กันได้เลยค่ะทุกท่าน รถ Mazda BT-50 นะคะ รถกระบะปี 09 ค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ดีเซล Commonrail Turbo 2,500 ซีซีนะคะ ตัวประหยัดค่ะทุกท่าน เอกสารมีครบค่ะ รถสามารถขับขี่ใช้งานได้ปกติ เดินทางไกลได้นะคะ แอร์เย็น ช่วงล่างดีไม่มีเสียงดังค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้งระบบเลยนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ พับไฟฟ้าได้ค่ะ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ขับง่าย ขับสบาย คล่องตัว ราคา 109,000 บาทค่ะ ราคานี้คือไปตามสภาพนี้เลยนะคะ รถอยู่กรุงเทพฯ หนองจอก คู้ซ้าย สนใจโทรโดยตรงค่ะ และควรเดินทางไปดูด้วยตนเอง ไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ทางเราเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้นในวันนี้ สวัสดีค่ะ